เมนูน้ำตก ตกหมู หมูล้วนๆนะเนี่ยปกติมันต้องมีมันด้วย มันจะมีมันด้วยมันจะ น้ำตกอ่ะมันจะมีมัน มากกว่านี้
เราซื้อไม่เป็น
เขาซื้อไม่เป็นใช่ไหมอันนี้มันเนื้อล้วนๆไง ตกหมูจ้า น้องไส้ซื้อบ่เป็นก็เลยซื้อ แต่เนื้อมาจ้า มึงได้จ้า เดี๋ยวสิเฮ็ดน้ำตกสู่กินเด้อมื้อนี้ น้ำตก จะทำน้ำตก ร้อน
ยาแข็งอ่ะ
มันแข็งแล้วมัน ไม่นุ่มปากไง
ไอเจียเขาซื้อไม่เป็นบอกให้ซื้อคอหมูเขาไม่สับคอหมู
เออ เอ อ
ทีนี้น้ำตัวก็ต้องคอหม
ใชู่
คอหมูมันจะนิ่มๆจะออกมัน
เออมันจะนุ่มไง <laughs> เวลาทำแล้วมันจะนุ่มไง
ใช่มันนุ่ม
ย่างก่อนจะย่างก่อน ย่างหมูไอลีลาทำอะไรร้องทำไมเนี่ยโอ้พี่สาวมา ลีลาเรียกร้องความสนใจเวลาพี่สาวมา ย่างก่อนย่างก่อน เริ่มอุ่นแล้วเนาะอากาศเริ่มอุ่นแล้วนะเนี่ย
นี่ก็ถือก็ผ้าแบบ
ฮะ
แล้วก็เธอถอดเสื้อกำเบือกอันนี้ก็
เออร้อนอยู่
ทำอะไรกินแม่ เกงข้างในจู้า
น้ำตกหม แกงเครื่องในไก่ วันนี้มีสองเมนูนะจ๊ะ
จ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้
รับเมนูไหนจ๊ะ
ก็ย่าปลานี้เผาดีกว่า
เออเมื่อคืนกินแล้ว
ก็ไม่เป็นไร
เออเมื่อคืนกินปลาเผาสามคนโอ้ยังอร่อยเลยอ่ะ
นี่ก็คือ
อันนี้ลูกค้าเยอะแยะ
ปลานี้เผาอร่อย
กินเนื้อปลานะฉลาด
ยังไม่ได้ย่างไส้กรอกหน่อยแล้วต้องย่างไส้กรอกแล้ว
เออ
ไม่พี่มันที่แข็งเวลาเราพาไปแล้วเราก็ส่งกลับมาเราต้องดิ้นค่ะ
อืม
ว่าไม่ผ่านมันไม่มีเวลา เอาแบบง่ายๆเนี่ยแหละ
เออเอาแบบง่ายๆนี่แหละ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว